ดเลย อันนี้บ่าวก็เรียบร้อยมาแล้วนะครับ พยายามหลีกเลี่ยงคำนี้นะครับ บ่าวแต่ความรู้ประสบการณ์บ่าวให้ความรู้นะครับ ความรู้จากตัวเองนี่แหละ ทำไมถึงรู้ เพราะบ่าว โดนระบบจัดการมาหลายรอบ นะครับ สู่บ้านของบ่าวบ้านนาพาเพลินนะครับ ช่วงนี้บ่าวที่ก่อนคืน12นะบ่าวก็ใส่ผ้าม่านหมดเรียบร้อยนะครับ ไม่มีลายอะไรเลย มีแต่ผ้าม่านนะครับ ก็ยังติดเหลืองอีก เอ้า มากๆนะครับ เจอกระบ่าวบ้านนาใหม่พรุ่งนี้บ่าวบ้านนาพาเพลินนะครับ ขอให้ ทุกท่านมีความสุขมากๆ ทั้งคุณเพชรสมรมาทำความผิดนะมันก็ไปเห็นอันนั้นนะ เพราะฉะนั้น คือเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าระบบ AI หรือว่า Prophet มันก็ผิดนะครับ หมายถึงว่าถ้าบอกอันไหนกดผิดเนี่ย ถ้าบ่าวบอกในนี้ก็ผิดเหมือนเดิม วันนั้นจนโดนบล็อกในไลฟ์สดเลยปลด เมื่อวานนี้บ่าวก็เข้าไปให้กำลังใจเพิ่นแล้วก็ ไม่กี่นาทีผ่านมาก็ไปให้กำลังใจน้องดาวหวานแสงทองสว่างและอีกหลายท่านนะบ่าวอัพลงเป็นคลิปที่คนพี่น้องทางจังหวัดอุดรที่เขาฟ้อนรอบเจดีย์เป็นฟ้อนอีสานมีเสียงเพลงด้วยผิดนะครับวันที่4 มาร์คที่ผ่านมา แล้ววันที่15นะครับ15 10ได้15เมื่อ ก็บ่าวเป็นหนูทดลอง เจอมา3ที่เจอเหลืองบ่อยที่สุดคือเหลืองลิขสิทธิ์ ปี2023หรือว่าปีผ่านมาโน่น เพราะปีนี้บ่าวไม่ได้ inbox ส่งข้อความหาเพื่อนในกลุ่มเราเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ คุณตุกตาเข้ามาท่านแรกนะครับ ทานข้าวหรือยังนอกคุณตุกตานะครับเอาไอ้บ่าวเป็นบทเรียน <laughs> เพราะ เราก็สังเกตว่า คือคืนวันที่12มีเราใน inbox ใน Messenger นะเพราะฉะนั้นทุกท่านนะครับ บอกไว้เลยว่าณเวลานี้ความปลอดภัยของท่านไม่มีในไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ บ่าวไปผิดอะไรนะครับอ๋อถ้าเพื่อนๆได้ไปดูคลิป ที่บางแต่บ่าวผ่านระบบมานี้บ่าวไม่เคยส่งเลยนะครับแต่นู่นมัน ระบบมันตรวจย้อนหลังนะครับไปเดือนที่11เดือนนะครับอันนี้เป็นเขาระบบ Facebook บอกว่าใช้กฎเดียวทั่วโลกนะครับ คุณเอสพรก็สบายดีนะครับคุณบัววรแต่มันแจ้งมาบอกบ่าวแล้วว่า เร็วสุดไม่เกิน4 วัน ช้าสุดก็นานกว่านั้นนะครับ บ่าวก็กดปุ๊บส่งไปนะครับน้องดาวันแสงทองสว่างนะครับ ยินดีต้อนรับสู่บ้านของบ่าวบ้านนาพาเพลินนะครับ วันทำเสาร์อาทิตย์นี่ส่วนมากก็ไปเล่นน้ำตกนะครับยิ่งอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับ ไปแล้วเอ่ยแต่ชื่อเฟซท่านนะครับ นะ <laughs> โอเค <laughs> ติดเหลืองนะครับ เราก็ทำไมเรามาติดเหลืองบ่อยจังนะครับก็เลยในคืนวันที่12 มีนาหรือมาร์ชที่ผ่านบายดีขันคำพานุเดชนะครับ ทีนี้วันที่3นอกจากติดเหลือง มีแดงเปอร์เจอร์มาเลยนะครับแต่แดงแต่บ่าวนี่ย้ำคือเพื่อนคนไหนมา10ประเทศ10คนก็10ประเทศ10ชื่อใช่ไหม เอาเรียบร้อยนะครับผิดนะครับถึงหลายให้ความรู้หลายอย่างให้ได้เพราะบ่าวโดนมาหลายรอบและก็คำว่าโดน ถ้าพูดบ่อยๆไม่ได้นะบล็อกในไลฟ์มาทำความผิดนะมันก็ไปเห็นอันนั้นนะ เพราะฉะนั้น คือเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าระบบ AI หรือว่า Prophet ช่วงนี้มันสะอาดนะครับ คนก็ไปเล่นเยอะเล่นน้ำตกนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับท่านที่นะครับก็มาพบปะกับบ่าวบ้านนาพาเพลินอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ วันนี้นะครับก็ยินดีต้อนรับ พี่ๆกับวันขึ้น7ค่ำเดือน4ปีเถาะนะครับแล้วก็วันนี้ก็เป็นวัน หยุดพักผ่อนก็คือเป็นวันเสาร์เจอมันเป็นที่ person private ใช่ไหมมันเป็นที่ว่าในระบบ Facebook ตัวนั้นคือเป็นตัวที่ส่วนบุคคลที่สุด นี้ไอ้บ่าวบ้านนาเป็นคนทดลองนะครับเป็นคนชอบทดลอง วันนี้เราจะเอ่ยชื่อประเทศเพื่อนทุกคนที่ขึ้นมาต้อนรับทุกคนนะครับนอนหลับฝันดีนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆครับแล้วก็ทำงานก็ขอให้มีความสุขนะครับทานข้าวก็ว่ากันไปนะใช่ไหมโอเคพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับทุกท่านนอนหลับฝันดีโอ้วันนี้ดวงตามาเยอะมากนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขขึ้นไม่นานนะครับขึ้นวันละเล็กละน้อยนะครับ ให้ระบบ AI ได้เห็นเรานะครับ ไอ้มันก็ให้เลือกมันมีอยู่ประมาณ5ช้อยให้เราเลือก ว่า สาเหตุที่คุณยื่นอุทธรณ์นี่มีสาเหตุอะไรติดแดง2แดงอันนั้นเราไปเอาคลิปที่มีเสียงเพลงเข้ามาลงเลยติดแดงนะครับแต่ตัวที่3นี่เหลืองเหลืองคนละเหลืองกับฝานะครับ <laughs> จ่ายเงินให้มัน <laughs> โอ้ยนะครับเพราะฉะนั้นฝากเพื่อนๆเนาะเวลาไลฟ์สดขึ้นเอาจ่ายรายเดือนให้ Facebook นะเพื่อนๆอาจจะหลายๆท่านมากกว่า 8-90% ใช้ระบบฟรีทั้งหมดทีนี้เมื่อปกติมันมีแค่ question mark มีแค่รูปอะไรนะรูป สามเหลี่ยมใช่ไหมที่มันสีเหลืองติดลิขสิทธิ์ นะครับแต่ของบ่าวจ่ายรายเดือนให้ Facebook นะเพื่อนๆอาจจะหลายๆท่านมากกว่า 8-90% ใช้ระบบฟรีทั้งหมดทีนี้เมื่อมาแล้วแต่ระบบถ้ามันบ่าวหลุดไหลลงไปก็แปลระบบมันบล็อกบ่าวคือมันไม่ให้พูดความจริงนะครับแต่บ่าวพูดหลายครั้งแล้วความที่มันลบไปที่มันเห็นเป็นสแปมนะมันก็คืนมานะมันกู้คืนมาให้เรานะครับ แล้วก็โปรไฟล์ของบ่าวที่มันติดเหลือง นะครับ อ๋อมันเขียนข้อความมามันไม่ได้ inbox มาบอกเรานะมันเขียนส่งมาในกริ่งแล้วนะแต่ถ้าไม่เห็นคลิปนี้ก็แปลว่าระบบจัดการบ่าวไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็น้องเป็นแปลงใสๆก็เข้ามาต้องสวัสดีสบายดีทุกคนนะครับยินดี มาอีกท่านที่สี่นะครับสบายดีนะครับ คุณขันคำนะครับน้องขันไฟพาเพลินสวัสดีด้วยนะครับ บ่าวก็ให้ข้อคิดไปหลายท่านเนาะก็พยายามหลีกเลี่ยงสิ่งที่บ่าวบอกเพราะบ่าวเจอมากับตัวเองแล้วพฤศจิกายนปี 2566 ผ่านมาหรือว่า 2023 ผ่านมานู่นมันไปตรวจย้อนหลังนะครับวันทำ เสาร์อาทิตย์นี่ส่วนมากก็ไปเล่นน้ำตกนะครับยิ่งอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับ ไปนะครับเพราะ การพักผ่อนหน่อยนะครับ แล้วบ่าวเป็นคนไม่นอนกลางวัน นะครับภาษาบ้านเฮาว่าบ่นอนกลางที่ร้านอาหารต่างๆนะครับทั้งในห้างและนอกห้างนะครับ บางท่านอาจจะ พาครอบครัวไป นะครับน้องดาวันแสงทองสว่างนะครับ ยินดีต้อนรับสู่บ้านของบ่าวบ้านนาพาเพลินนะครับ แต่ถ้าไม่เห็นคลิปนี้ก็แปลว่าระบบจัดการบ่าวไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็น้องเป็นแปลงใสๆก็เข้ามาต้องสวัสดีสบายดีทุกคนนะครับยินดีบ่าวแกก็แค่ว่าเอ๊ะทำไมเขาทีมงานเขาตรวจสอบจะบอกว่าคุณธีรธรรม ทีมงานเราตรวจสอบผิดพลาดต้องขอเอาติดเหลืองนะครับตอนบ่ายติดแดง นะครับแล้วตอนกลางคืนประมาณเกือบ 9 โมงคืนติดอะไรรู้ไหมอภัยด้วยนะหรือว่าขอโทษด้วยมันไม่มีคำว่าขอโทษนะครับมันบอกแค่ว่าทีมงานตรวจสอบผิดพลาด แต่บ่าวยังไม่พีคเท่าไหร่ แปลว่าถ้าเราเอ่ยชื่อประเทศเรียบร้อยนะครับแต่เอ่ยครั้งหนึ่งสองครั้งต่อไลฟ์อาจจะไม่เป็นไรนะครับแต่ทุกครั้งที่บ่าวขึ้นไลฟ์สวัสดีครับ เพื่อนๆนะครับ ถ้า ท่านใด นะครับมีเวลาก็ไปเยี่ยมชมบ้านของบ่าวบ้านสวัสดีครับ เพื่อนๆนะครับ ถ้า ท่านใด นะครับมีเวลาก็ไปเยี่ยมชมบ้านของบ่าวบ้านเลยไม่มีหนังสั้นเข้าคงเข้าใจเนาะหนังสั้นก็คือโฆษณานั่นแหละนะครับ ก็เลย ไปลบทิ้งทั้งสองคลิปนะครับแล้วก็จะตอบกลับ เอาเร็วสุดไม่เกิน4 วัน และช้าสุดอาจนานกว่านั้นนะครับ บ่าวก็เลยรอลุ้นมันป้องกันความปลอดภัยให้เรานั่นแหละเพราะปกติเวลาไลฟ์สดขณะไลฟ์สดขับรถใช่ไหม มันมีโอกาสเกิดพักผ่อนอย่างอยู่ต่างจังหวัดก็อาจจะไป พักผ่อนหรือว่าไปเล่นน้ำตกอะไรอย่างงี้นะครับ มันก็ผิดนะครับหมายถึงว่าถ้าบอกอันไหนกดผิดเนี่ยถ้าบ่าวบอกในนี้ก็ผิดเหมือนเดิมวันนั้นจนโดนบล็อกในไลฟ์สดเลยปวดกรา ติ๊กถูกสีฟ้านั่นแหละสาเหตุที่ระบบตอบบ่าวไว ถ้าคนไหนมีติ๊กถูกสีฟ้าน่ะเวลาเรามีปัญหานะครับ ว่าเพื่อนของบ่าวก็จะอยู่หลายประเทศนะครับแต่ก่อนเข้ามาตามชื่อเฟซเขาได้นะครับ น้องดาวันแสงทองสว่างวอ59ไร่ยินนะครับ เอา บ่าวก็ต้องได้ไปลบ2คลิปมันบ่าวก็สังเกตเอ๊ะปกติอัพคลิปเสร็จปั๊บแป๊บเดียวก็หนังสั้นเข้าแต่วันนั้นอัพทั้งวันมาทำความผิดนะมันก็ไปเห็นอันนั้นนะ เพราะฉะนั้น คือเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าระบบ AI หรือว่า Prophet ติดเหลืองแต่เหลืองที่นี่ไม่ได้เหลืองเหมือน ทุกครั้งมันติดเหลืองเราจะไปติดในคลิป แต่วันนี้ไม่ติด